สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องเสียงยอดฮิตในอินโดนีเซียรุ่น AXM GARUDA ซึ่งเป็นเครื่องเสียงที่ได้รับความนิยมในวงการ และมีฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในบ้านนกแอ่นค่ะ เครื่องขยายเสียงสำหรับบ้านนกแอ่นระดับพรีเมียมที่ออกแบบมาเป็นพิเศษให้มีความทนทานสูงสุดพร้อมด้วยวัตต์ขนาดใหญ่ และไร้เสียงรบกวน เครื่องเสียงรุ่นนี้นะคะมี 2 สีให้เลือกค่ะ มีสีแดงและสีดำค่ะ ยังมาพร้อมกับระบบชาร์จแบตเตอรี่อัตโนมัติ Smart Auto ซึ่งมีเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่จะชาร์จแบตเตอรี่เมื่อแบตเตอรี่หมด และจะหยุดชาร์จเมื่อแบตเตอรี่เต็มค่ะ มีระบบการป้องกันความร้อนสูงเกินไปด้วยฟิวส์ความร้อน heatsink และพัดลมระบายความร้อนค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีหน้าจอ LED ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายเพื่อดูสภาพแบตเตอรี่และกับการตั้งเวลาของ timer ซึ่งสามารถตั้งเวลา timer ได้กับลำโพงเสียงนอกเสียงนำให้สลับการทำงานกันได้อย่างง่ายดายโดยเครื่องเสียงเครื่องนี้เครื่องเดียวเลยค่ะ เครื่องเสียงรุ่นนี้นะคะ มี output 8 ช่อง รองรับ tweeter ได้ 300 ตัวต่อช่อง รวม tweeter ที่เครื่องเสียงรองรับได้นะคะ รองรับได้ 2,400 tweeter เลยค่ะ เครื่องเสียงรุ่นนี้เล่นได้ 3 เสียงพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นเสียงนอก เสียงนำ และเสียงใน เครื่องเสียงรุ่นนี้สามารถแยกเสียงได้อิสระ โดยเครื่องเสียงเครื่องนี้เครื่องเดียว โดยรวมแล้ว AXM GARUDA เป็นเครื่องเสียงที่คุ้มค่ามากในระดับราคานี้ หากคุณกำลังมองหาเครื่องเสียงบ้านนกแอ่นคุณภาพดี ประสิทธิภาพสูง แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ รับรองว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากสนใจเครื่องเสียงหรืออุปกรณ์บ้านนกแอ่นจากอินโดนีเซีย สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางใต้คลิปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ